เปิดภาพต้นตอนะครับ เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เนี่ยติดโควิด เพราะเหตุนี้นี่เองนะครับ ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยภาพนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์นะครับมังกุฎราชกุมารอังกฤษนะครับประชวรเป็นโควิด -19 นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงร่วมงานการกุศลนะครับที่กรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยพระองค์เนี่ยประทับร่วมโต๊ะกับเจ้าชายอัลแบร์นะครับประมุขแห่งโมนาโกนะครับ ที่มีการเปิดเผยว่าทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปก่อนหน้านี้นะครับโดยในงานการกุศลดังกล่าวเนี่ยมีผู้ร่วมโต๊ะประชุมมากกว่า 20 คนนะครับ ก็ลองดูที่รูปนะครับก็รูปก็วงกลมไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะก็น่าจะนั่งฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ ขณะนี้นะครับเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เนี่ยก็ทรงกักตัวเองในณที่พระตำหนักนะครับสกอตแลนด์ตามคำแนะนำของแพทย์ที่ปรึกษาและรัฐบาลอังกฤษนะครับก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากที่นี่ .com นะครับก็ยังไงเนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะช่วงนี้ก็พยายามกักตัวไว้นะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกจากบ้านไปไหนนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกับทางช่องของเราไว้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ